ไปเบิ่งเรื่องนี้เจ้าต้องสนใจค่ะ เพราะเป็นการประชุมเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ โดยเลขานุการกฎบัตรไทยได้เผยถึงการเปิดระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสอีสานโดยศาสตร์ชะลอวัยนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจมูลค่าสูงและเศรษฐกิจฐานรากสำหรับประชาชนทุกช่วงวัยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของการประชุมเวชศาสตร์ชะลอวัยเพื่อส่งเสริมสุขภาพจัดขึ้นที่โรงแรมโคสาจังหวัดขอนแก่นซึ่งกฎบัตรไทยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติโรงแรมโคสาองค์กรภาคีเครือข่ายได้จัดงานนี้ขึ้นค่ะเพื่อมุ่งลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสร้างเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมการแพทย์การส่งเสริมสุขภาพและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
นายชาติชายโคสะวิสุทธิ์ครับประธานกรรมการโรงแรมโคสะและนายกสมาคมโรงแรมภาคอีสานก็บอกว่าการประชุมเวชศาสตร์ชะลอวัยในมื้อนี้ครับมีเป้าประสงค์ชัดเจนในการเพิ่มการรับรู้เปิดระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งเป็นการยืนยันความพร้อมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอนแก่นเนี่ยนะครับในการยกระดับสมรรถนะด้านกำลังคนและความเชี่ยวชาญของบุคลากรด้านการแพทย์ในการให้บริการสุขภาพแก่นักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนที่เดินทางเข้ามายังพื้นที่พร้อมนะครับ
ค่ะทั้งด้านนายถาปนาบุญญประวิตรเลขานุการกฎบัตรไทยบอกว่าโครงการนี้นะคะส่งเสริมสุขภาพวิถีใหม่เพื่อพลิกฟื้นประเทศไทยหลังโควิด -19 ค่ะโดยกฎบัตรไทยสมาคมการผังเมืองไทยมุ่งการกระจายองค์ความรู้ด้านการแพทย์การส่งเสริมสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการสร้างภูมิคุ้มกันการป้องกันสร้างเสริมสุขภาพลดภาระการรักษาพยาบาลให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงด้านสุขภาพเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาการแพทย์การแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีนค่ะได้มารวมกันชะลอวัยวิศวกรรมการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพอีกทั้งเป็นการเพิ่มกลไกด้านเครือข่ายเวชศาสตร์ชะลอวัยในเขตระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสประเทศไทยค่ะในพื้นที่ภาคอีสานไปฟังเสียงท่านเลขานุการกฎบัตรไทยค่ะ
ตัวแรกสุดนี่นะครับกิจการเศรษฐกิจเวลเนสเป็นกิจการมูลค่าสูง ที่ผมเรียนว่ามูลค่าสูงก็คือเป็นกิจการที่มีผลกำไรสูงอันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองคือว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่กระจายอยู่ตั้งแต่ระดับข้างบนระดับกลางและก็ลงมาถึงข้างล่างผมไม่อยากเรียกต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแต่ว่าเป็นกิจการที่ดำเนินการไปแล้วอย่างผมยกตัวอย่างเช่นว่าสาขาสำคัญของมันก็คือสาขาเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ได้มาจากฐานการผลิตในเมืองแต่มาจากพี่น้องเกษตรกร นะครับระบบการผลิตนะครับการเพาะปลูกจนกระทั่งมาถึงเรื่องของการขนส่ง แล้วระบบของตลาดอย่างเช่นตลาดสดตลาดค้าส่งทั้งหลายแหล่อันนี้เกี่ยวเนื่องกับระบบเศรษฐกิจนะครับขึ้นมาถึง ระดับของส่วนที่เป็นการค้าปลีกระดับกลางระดับใหญ่ศูนย์การค้าทั้งหลายแหล่